สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเช่นเคยครับพบกับผมกับรายการ Yord Chef Thai 9:15 แบบนี้นะครับทุกวันเสาร์ครับสัปดาห์นี้ก็จะมี2เมนูมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับเมนูแรกเป็นข้าวหอมมะลิแดงผัดกะเพราเห็ดกับไข่เค็มครับก็เรียกว่าเป็นข้าวผัดที่น่าอร่อยมากๆเลยครับและเมนูที่2ก็เป็นเมนูสุขภาพครับซึ่งจะไปปรุงกันในร้านข้าวซึ่งเป็นร้าน Chef's Table ที่ผมทำงานอยู่นะครับจะเป็นเส้นบุกผัดไข่กับต้นหอมญี่ปุ่นอันนี้ก็เป็นเมนูสุขภาพครับ2เมนูที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปพบกับทั้ง2เมนูเนี่ยเมนูแรกของเราจะปรุงกันในครัวที่สวนกันครับตามผมมาเลยครับ ท่านผู้ชมครับผมพาท่านผู้ชมไปเก็บมะม่วงพร้อมๆกันครับเราจะเอามะม่วงเนี่ยไปแนมกับข้าวแดงผัดเป็นแบบข้าวผัด ไข่เค็มแล้วก็เห็ดครับแล้วก็เอามะม่วงหน้าร้อนแบบนี้ไปแนมผมใช้ฟ้าลั่นเดี๋ยวไปขโมยกันไปขโมยกันขโมย เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ เราเอาฟ้าลั่นลูกนี้ไป แล้วเราก็จะไปปรุงอาหารกันครับตามมาเลยครับ ท่านผู้ชมครับผมพาท่านผู้ชมมาดูกะเพราครับมันมี2แบบเห็นไหมฮะ กะเพรามี2แบบแบบที่เป็นสีแดงอีกแบบเป็นสีขาวเดี๋ยว แบบสีขาวเนี่ยผมเด็ดแล้วเตรียมไว้บ้างแล้วแต่ว่าสีแดงก็จะเอาไปด้วยจะเอาไปอธิบายดูว่า มัน หอมยังไงครับ แต่เนี่ยคือเป็นกะเพราที่เป็นกะเพราป่าจริงๆนะครับแล้วก็มันโตมาเองมันเกิดขึ้นมาเอง ซึ่งดอกมันก็จะ ไล่อยู่แถวนี้กันครับ มันก็จะโตแบบนี้แหละ จะเห็นว่ามันต่างกันเลยกับกะเพราแบบธรรมดาของเราเห็นไหมครับ นี่กะเพราธรรมดา เดี๋ยวเราไปกันครับไปดูกัน ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้นี้เราเดินไปเก็บใบกะเพราเป็นกะเพราแดงนะครับเรียกว่าเป็นกะเพราที่หอมมากๆท่านผู้ชมครับกะเพรามีหลายแบบนะครับกะเพราแดงแบบนี้หายากมากในตลาดส่วนมากแล้วไม่ค่อยมีใครวางขายนอกจากตลาดที่เป็นชาวบ้านจริงๆนะครับที่จะมีมาขายแบบนี้ที่บ้านผมปลูกเอาไว้บ้านพี่ชายแล้วครับปลูกเอาไว้แล้วก็พวกเราก็ชอบกะเพราแบบนี้มากเราเอาไปผัดกะเพราผัดหลายๆอย่างมากเลยครับกะเพราแบบนี้เนี่ยถ้าเราใช้ตำน้ำพริกเนี่ยนะครับใช้ดอกกะเพราแห้งๆแบบนี้นะครับใส่ในน้ำพริกด้วยที่เราตำน้ำพริกแกงนะครับแล้วก็จะเพิ่มความหอมขึ้นมาอีกกะเพราแบบนี้ผัดกะเพราโอ้โหอร่อยมาก ผมเลยทำเมนูนี้ขึ้นมาคือใบกะเพราผัดข้าวผัดใช้ข้าวหอมมะลิแดงครับแล้วก็ผัดใส่ไข่เค็มด้วยส่วนเห็ดเนี่ยท่านผู้ชมจะไปใช้เห็ดหรือจะใช้ผักสีเขียวใส่ในข้าวก็ได้นะครับใส่ก้านคะน้าใส่ถั่วหวานใส่ได้หมดเลยนะครับในข้าวผัดของเราอันนี้ไข่เค็มเหมือนกันนะครับไข่เค็มเดี๋ยวเล่าถึงไข่เค็มก่อนเวลาไปซื้อตลาดเนี่ยไข่เค็มเนี่ยมี2แบบแบบหนึ่งคือดิบแบบหนึ่งคือสุกท่านผู้ชมเวลาซื้อแบบดิบเนี่ยเขาก็จะต้องตอกก่อนแล้วทำให้สุกนะครับก็คือทำเป็นไข่ดาวหรือเอามาต้มเองทำเป็นไข่เค็มแบบสุกแล้วแต่ถ้าสมมุติท่านผู้ชมอยากจะได้แบบสุกแล้วก็ซื้อแบบที่เขาต้มแล้วก็ได้นะครับแล้วเราก็มาผ่าแล้วก็ควักไส้ในออกมาเนี่ยก็จะมีทั้งไข่ขาวและไข่แดงแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆรวมกันก็เป็นชิ้นประมาณสักพอคำนะครับเวลาผัดก็ใส่ลงไปสุดท้ายสำหรับ ใส่ในข้าวผัดเรานะครับแต่ว่าถ้าสมมุติท่านผู้ชมบอกว่ามันเค็มเกินไปเพราะไข่ขาวของไข่แดงเนี่ยจะเค็มมากถ้าเราไม่ต้องการความเค็มแบบนั้นเนี่ยเราก็เอาไข่ดิบนะครับไข่เค็มดิบเนี่ยมาแล้วตอกทั้งดิบๆเลยเอาแต่ไข่แดงมาครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ยีไข่แดงให้เป็นเนื้อเดียวกันจากนั้นแล้วปั้นเป็นก้อนกลมๆตามไซส์ที่อยากจะได้หรือตามขนาดที่อยากจะได้แล้วไปทำสุกก่อนโดยการนึ่งหรือโดยการทอดไฟอ่อนๆให้สุกก่อนนะครับก่อนที่จะเอาไข่เค็มดิบที่เป็นไข่แดงอย่างเดียวเนี่ยแล้วปั้นใส่ลงไปในข้าวที่สุกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเวลาเราซื้อไข่เค็มมาจากตลาดเนี่ยการที่จะเก็บให้ได้อยู่กับเรานานมากที่สุดเนี่ยควรที่จะเก็บไว้ในตู้แช่เย็น4องศานะครับก็คือตู้แบบปกติที่บ้านเรามีอยู่เก็บแช่เย็นเอาไว้เลยแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นไข่เค็มดิบก็แช่เย็นไว้เหมือนกันแต่อย่านานเกินอาทิตย์นะครับเพราะว่าไข่เค็มดิบเนี่ยควรจะต้องต้มสุกแล้วเก็บดีกว่าจะได้อยู่กับเรานานๆนะครับอันนี้คือวิธีการเก็บไข่เค็มที่อยู่กับเรานานมากที่สุดนะครับท่านผู้ชมข้าวหอมมะลิแดงเนี่ยพิเศษอย่างหนึ่งคือ ของผมเนี่ยปลูกพันธุ์นี้อยู่เหมือนกันกันที่บ้านทุกๆปีก็จะมีพันธุ์ข้าวพันธุ์หอมมะลิแดงเนี่ยปลูกทุกปีกันยาเกี่ยวธันวาเนี่ยแหละครับแต่ข้าวอันนี้เนี่ยเวลาหุงครับใช้หม้อธรรมดาคือหม้อไฟฟ้าธรรมดาที่จากที่ตลาดที่ซื้อมาเนี่ยมันจะมีหุงแบบข้าวกล้องนะครับ แบบรุ่นใหม่ข้าวเนี่ยก็จะมีหุงแบบข้าวกล้องเอาข้าวหอมมะลิแดงเนี่ยครับแช่น้ำครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็เอาข้าวนี้ใส่ลงไปในหม้อหุงข้าวใส่น้ำเพิ่มมากกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับแล้วก็หุงให้สุกโดยไฟอ่อนๆนะครับในถ้าเป็นหม้อไฟฟ้าเนี่ยเขาก็จะกำหนดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใส่ลงไปเขาก็ค่อยๆหุงสุกละอุเวลาเขาสุกแล้วหมดเวลาคือหมดเวลาตั้งค่าเนี่ยเปิดมาแล้วก็เอาไม้พายเนี่ยพรวนข้าวรอบนึงนะครับแล้วก็ปิดฝากลับไปใหม่ให้เขาละอุถ้าเราหุงข้าวด้วยหม้อธรรมดาแล้วก็ต้องดงต้องเช็ดแล้วก็แต่เพิ่มน้ำนะครับให้น้ำเยอะหน่อยแล้วก็หุงนานเพิ่มนานนิดนึงให้ข้าวเขานุ่มขึ้นแล้วก็เช็ดน้ำออกแล้วก็ดงข้าวอะไรก็แล้วแต่ที่ซื้อจากตลาดหรือปลูกเองที่สีมาแล้วเนี่ยนะครับไม่ควรที่จะเก็บเอาไว้ข้างนอกควรที่จะเก็บข้าวไว้ในตู้เย็นเพื่อที่ตัวมอดจะได้ไม่กินครับเก็บไว้ในตู้เย็นจะอยู่กับเรานานมากแล้วก็ใช้เวลาอยู่กับเราเนี่ย 2-3 อาทิตย์เนี่ยตัวมอดไม่มีเลย2 เดือนก็ไม่มีปัญหาแล้วก็เอามาหุงนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาผัดข้าวหอมมะลิแดงผัด กะเพรากับไข่เค็มกันครับ